ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกเป็นภาพรวมนะครับของปีพุทธศักราช 2566 นะครับว่าจะมีดวงดาวโยกย้ายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ดวงนะครับก็คือดาวมฤตยูนะครับเลข 0 ดาวพฤหัสบดีเลข 5 ดาวพระเสาร์เลข 7แล้วก็ดาวพระราหูเลข 8นะครับมีการโยกย้ายราศีเนี่ยจะมีอิทธิพลอะไรยังไงกับชาวราศีพิจิกเราจะได้ดูไว้ เป็นแนวทางเพื่อดำเนินชีวิตนะครับทั้งปีเลยนะครับส่วนในเรื่องของดาวเล็กๆนะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวพระอังคารนะครับอันนี้ผมก็พยากรณ์ทุกเดือนอยู่แล้วนะก็สามารถนะครับเข้ามาดูได้ตลอดนะครับทีนี้เดี๋ยวเราเอาดาวใหญ่ก่อนนะจะได้วางแผนถูกนะครับเอาละนะครับนะเริ่มแรกเดิมทีเลยก็คือดาวมฤตยูเนี่ยแหละนะครับดาวมฤตยูเนี่ยชิมลางมาตั้งแต่1 กรกฎาคมพุทธศักราช 2565 นะครับอยู่ในราศีพฤษภนะครับเกิดเรื่องราวอะไรในช่วงนั้นนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างละนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านเนี่ยโยกย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมษนะครับตั้งแต่วันที่1 ธันวานะครับพุทธศักราช 2565 และจะอยู่ตรงนี้ยาวนานนะครับไปจนถึงวันที่ 8 มีนาพุทธศักราช 2566 ถึงย้ายกลับไปอยู่ในราศีพฤษภเหมือนเดิม นะทีนี้ชาวราศีพิจิกนะครับก็จะได้มีการวางแผนนะครับว่าจะทำอะไรยังไงนะแน่นอนเลยตอนนี้ดาวมฤตยูนะครับอยู่ในภพอริ นะครับก็หมายความว่านะ ตามความหมายภพเรือนอริก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจ ความไม่สบายใจแน่นอนนะครับว่าเราเองก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอึดอัดใจในหลายๆเรื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าดาวที่ไปสัมพันธ์นะครับตั้งรับอยู่ในราศีเมษเนี่ย นะครับมีดาวอะไรบ้างนะครับก็จะเกิดเรื่องเกิดราวตามภพเรือนนั้นนะครับแต่นะครับถึงมีดาวตั้งรับแต่ถ้าเกิดว่าดาวเจ้าเรือนก็คือในราศีเมษเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนคือดาวพระอังคารถ้าดาวพระอังคารไม่เป็นการกินีจร นะครับนะเรื่องราวต่างๆก็จะโดนไม่หนักนะครับก็อยู่ประมาณสัก 50% หรือน้อยกว่าก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการกินีเนี่ยอันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วนะครับว่าจะมีปัญหาเรื่องของหนี้สินจะมีปัญหาของเรื่องความอึดอัดใจนะครับการทะเลาะเบาะแว้งนะครับความหงุดหงิดความไม่สบายใจในลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะถาโถมเข้ามาพอสมควรนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีนะครับดาวพระอังคารเป็นการกินีจะส่งผลนะครับไม่ค่อยดีกับชาวราศีพิจิกสักเท่าไหร่เพราะดาวพระอังคารเองท่านเป็นดาวตัวตนนะครับเป็นดาวตนุรักษ์ของชาวราศีเมษกับราศีพฤศจิกก็คือเลข3นะแน่นอนอ่ะถ้าเป็นการกินีก็จะมีเรื่องราวพอสมควรนะยังไงก็ต้องระมัดระวัง นะครับนะเอาละต่อไป นะครับท่านก็จะย้ายราศีไปในราศีพฤษภ ตอนที่อยู่ในราศีพฤษภเนี่ยอันเนี้ยอยู่ยาวนานนะครับถึง7ปี นั่นก็หมายความว่าเหมือนเดิมนะครับว่าเรามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเกิดเรื่องราวประมาณนั้นนะครับและท่านใดมีดาวพระศุกร์นะหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายไปเนี่ยในวันที่8มีนานะครับพุทธศักราช2566 เวลา 21:44 น.นะครับถ้ามีดาวพระศุกร์นะที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเนี่ยเป็นกาลกินีก็จะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนะครับจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับนะ ถ้าเป็นธุรกิจธุรกรรมอะไรก็จะยุ่งยุ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรัก นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความระแวงกันบ้างนะครับไม่ได้ดังใจบ้างหงุดหงิดบ้าง นะครับหรือบางครั้งรักกันก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาทำให้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของแฟนนะครับหรือมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่มีสาเหตุมาจากคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาในลักษณะต่างๆนะก็อีลุงตรงนางกันพอสมควรนะครับนะจะหนักจะเบาก็ต้องอยู่ในพื้นดวงเดิมของเราว่ามีดาวอะไรตั้งรับนะครับยิ่งถ้ามีดาวหลายๆดวงเนี่ยก็จะมีเรื่องราวหลายๆดวงมีทั้งเข้ามาช่วยมีทั้งเข้ามาทำลายนะครับก็จะเป็นเรื่องราวอันนั้นจะเป็นเรื่องราวเฉพาะตนของคุณนะครับแต่ถ้าเกิด อะไรก็สุดแท้แต่ถ้าดาวพระศุกร์ไม่เป็นกาลกินีก็เบาก็โดนอยู่เลยประมาณ 50% หรือต่ำกว่านะครับประมาณนี้นะก็ถือว่ามฤตยูนะครับเล็งลัคนาถึงนะครับประมาณนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพของเราด้วยก็ได้นะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับเอาล่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับกับดาวเจ้าเรือนการลงทุนแน่นอนนะครับนะในช่วงของตอนเนี้ยนะครับนะตั้งแต่ปัจจุบันเนี้ยนะครับไปจนถึงวันที่19เมษายนนะถึงจะโยกย้ายราศีนั่นหมายถึงว่าการเงินยังดีอยู่การลงทุนยังดีอยู่นะครับนะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลืออยู่นะครับบุตรหลานบริวารก็ช่วยกันทำมาหากินนะครับช่วยทำให้เกิดเงินเกิดทองไอเดียจินตนาการอะไรต่างๆ นะครับก็ยังคงทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จเรื่องของรายได้การเงินการทองมีความสดใสนะครับไม่เครียดนะแต่ถ้าเป็นกาลกินี นะก็เหมือนเดิมนะครับนะถ้าเป็นกาลกินีเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงิน นะไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็แปลว่าของที่เราเคยได้บ่อยๆได้เดิมๆหรือเป็นรายได้หลักหรือเป็นรายได้เสริมที่เราได้เป็นประจำมันก็เริ่มที่จะมีปัญหา เริ่มที่จะมีคนมาแจมตลาดเริ่มที่จะมีคนมาส่วนแบ่งการตลาดนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเพราะว่า ดาวที่เป็นเกษตรแต่เป็นกาลกินีก็แสดงว่ามีปัญหาเกิดจากสิ่งที่ทำมานานแล้ว นะครับนะอาจจะเคยสัมปทานนู่นนี่นั่นเคยได้มาตลอดนะแล้วก็ถูกคนอื่นแทรกแซงนะทำให้บทบาทของเราลดน้อยถอยไปก็ได้นะครับหรือการลงทุนนะครับเสี่ยงโชคหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะถ้าเป็นกาลกินีมันก็จะติดติดขัดขัดนะครับบางคนไปเสี่ยงโชคได้มาแล้วก็ถูกเชิดถูกโกงก็มีเหมือนกันนะดีใจเกอร์ปรากฏว่าไปเสี่ยงโชคนะครับได้มาแล้วถูกมาแล้วอ้าว หนีซะอย่างนั้นก็มีเหมือนกันนะครับเหตุผลเพราะว่าดาวที่เป็นกาลกินีเนี่ยจะส่งผลนะครับทำให้เกิดเรื่องไม่ค่อยดีเพราะคำว่าการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายหรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของรายได้การเงินการลงทุนอันนี้ต้องพิจารณาดีๆแล้วเพราะว่าดาวพฤหัสบดีของเราเองเนี่ยจะไปอยู่ในราศีเมษ นะครับเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินตกอริ การเงินตกอริก็แสดงว่าการเงินมีปัญหา นะเอาละถึงแม้จะมีปัญหาเนี่ยก็เช็คนิดนึงนะครับว่าถ้าพระอังคารไม่เป็นกาลกินีก็ยังพอเบาหน่อยนะแต่ถ้าพระอังคารเป็นกาลกินีเนี่ยก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองพอสมควรแหละนะแล้วมีดาวอะไรตั้งรับก็นั่นแหละก็เป็นเรื่องราวประมาณนั้นแหละทำให้เกิดปัญหารวมทั้งการลงทุนการเสี่ยงโชคด้วยนะการริเริ่มอะไรต่างๆ ก็เริ่มมีปัญหาเพราะดาวเจ้าเรือนปุตตะตกอริมีปัญหากับบุตรหลานบริวารมุมมองความคิดนะครับมีลักษณะการไม่ให้เกียรติกันนู่นนี่นั่นนะครับหรือมีการยกตนข่มท่านอะไรก็ว่ากันไปแต่ส่วนใหญ่ดาวพฤหัสตกอริเนี่ยส่วนใหญ่จะเถียงกันในเรื่องของตรรกะความจริง นะแล้วก็ไม่ตรงกันก็เคืองกันโกรธกันก็มีเหมือนกันนะจะออกลักษณะประมาณนี้แต่แน่ๆนะครับนะดาวพฤหัสที่ตกอริในลักษณะประมาณนี้ถ้าไม่เป็นกาลกินีก็สามารถใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพของเราเองเนี่ยนะครับในการเรียนรู้ในการศึกษาในการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือเข้าไปขันอาสาหรือเข้าไป take care ดูแลใจใส่อันเนี้ยถึงจะพลิกร้ายกลายเป็นดีได้นะแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไปเฉยๆไม่ฝนไฟไม่อะไรเลยก็อันเนี้ยมันก็จะยุ่งตามดวงดาวนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะและดาวพฤหัสบดีตกอริก็พยายามคุยอะไรยังไงก็ นะต้องมีการยืดหยุ่นนะมีเหตุผลยืดหยุ่นจะผิดจะถูกยังไงต้องให้โอกาสนะครับคนเขาได้แสดงศักยภาพแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับโดยใช้หลักของคนหมู่มากเข้ามาตัดสินนะอย่างเงี้ยจะดีกว่าและปัญหาต่างๆมันจะไม่ถึงตัวเราเพราะว่าเรายืนอยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่าคุณธรรมนะอะไรประมาณนี้เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเขาต้องบอกว่าเวลาตกอยู่ในราศีอริเนี่ย ในภพเรือนอริเนี่ย มันก็ส่งผลให้มีปัญหานะครับพอสมควรเลยนะครับบางทีผู้จับผู้ใหญ่ก็ไม่ปลื้มนะครับแน่นอนการเงินก็มีปัญหาด้วยนะก็ต้องระมัดระวังนะครับนะย้ายเข้าไปในราศีเมษเนี่ยนะครับในวันที่19 เมษายนพุทธศักราช 2566 เวลา 21:02 น.เอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวพระเสาร์ นะครับดาวพระเสาร์เองเนี่ยนะครับยังคงโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเข้าหาสังคมนะการหาผลประโยชน์จากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับตัวการที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชาก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเปิด นะครับตัวเองเพื่อให้คนอื่นรู้จักเรานะเราจะค้าเราจะขายเราจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็เน้นในเรื่องของโฆษณาเน้นของการ จูงใจนะครับนะไม่ว่าจะทำอะไรก็สุดแท้แต่อาจจะมีในเรื่องของโปรโมชั่นหรืออาจจะมีในเรื่องของการทำให้เขามีความอยากจะซื้อของเราสนใจผลิตภัณฑ์เรานะครับหรืออยากมีปฏิสัมพันธ์กับเราในลักษณะต่างๆเพื่อให้ธุรกิจธุรกรรมอะไรมันเจริญก้าวหน้านะครับก็ยังโอเคอยู่นะและคงอยู่ตรงเนี้ยนะครับยาวนาน นะครับนะแต่หลังจากที่ท่านย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุม นะเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับไปสถิตอยู่ในราศีกุมเราจะเรียกว่าภพพันธุแน่นอนนะครับนะการดำเนินชีวิต นะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของทำให้ตัวเองเนี่ยก่อร่างสร้างตัวสหชะก็แปลว่าสนิทสนมได้พันธุก็แปลว่ามั่นคงหลักทรัพย์มั่นคงในลักษณะต่างๆก็อาจจะมีการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่สามารถผลักดันสนับสนุนให้เราเองเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิตในวิถีชีวิตเข้าหาหัวหน้างานเข้าหาเจ้าของบริษัทนะครับนะอันนี้คือลักษณะความสัมพันธ์นะครับที่เกื้อกูลต่อกันก็ได้นะครับสหชะพันธุนี่ก็ยังหมายถึง นะสนิทสนมกับวงศาคณาญาติได้เหมือนกันนะกับเพื่อนฝูงคบใครอะไรยังไงมันจะคบกันได้เร็วนะก็จะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของคุณภาพหากัลยาณมิตรให้เยอะๆคนไหนเป็นกัลยาณมิตรเราเราก็คบนะคนไหนไม่เป็นกัลยาณมิตรเราก็ค่อยๆห่างนะครับจะดีกว่านะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบางคนมีบริษัทนะครับนะหรือมีสินค้าหรือมีผลิตภัณฑ์อะไรก็เนี่ย คนหมู่มากเขาจะ สนใจเรานะครับเพราะว่าสหชาแปลว่าคนหมู่มากเนาะพันธุอาจจะเป็นเหมือนกับที่ทำงานเราก็ได้หรือความสุขในที่ทำงานเราก็ได้นะครับหรือหลักทรัพย์เราก็ได้นะครับนะจะมีคนมาสนใจพอมีคนสนใจก็สามารถทำให้เงินทองเนี่ยเกิดได้นะแต่ก็ต้องขันอาสานะเพราะว่าดาวพฤหัสเราตกอริยังไงมันก็ต้องเหนื่อยแหละนะครับในลักษณะต่างๆเนาะก็ประมาณนี้นะครับนะดาวพระเสาร์จะย้ายไปในวันที่1มีนาปีพุทธศักราช2566เวลา 7:39 น.นะครับเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อดาวพระ ราหูนะครับดาวพระราหูเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุม เราจะเรียกว่าพันธุนะครับแน่นอนนะพันธุตกอรินะครับก็จะยุ่งเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับนะมีปัญหารอบด้านนะครับในมุมดีก็คือการขนขวาย ความขยันการเรียนรู้การใช้สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณนะครับพลิกแพลงนะครับในการทำให้เราก่อร่างสร้างตัวประสบผลสำเร็จนะครับในชีวิตได้แต่ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าดาวใหญ่ตกอริหมดเลย นะเป็นดาวใช้ปัญญาทั้งนั้นเลยทั้งดาวพฤหัสทั้งดาวราหูเนี่ยนะครับอันเนี้ยตำรับตำราอันเนี้ยเขาเรียกว่าแนวแตกแขนงแนวซับซ้อนนะครับแนวเหนือชั้นราหูนะครับเวลาคิดอะไรเนี่ยจะค่อนข้างจะเหนือชั้นกว่าคนอื่น นะครับทีนี้เนี่ยด้วยดาวที่ตกอริในลักษณะประมาณนี้นะครับก็ต้องเหนื่อยพอสมควรเนี่ยนะครับเหนื่อยเรื่องเงินนะครับเหนื่อยเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวเหนื่อยเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับในลักษณะต่างๆนะก็ต้องอยู่ในจุดที่เราจะต้องนะครับระมัดระวังพอสมควรนะครับถ้ามีดาวกาลกินีมาสัมพันธ์ถึงเมื่อไรนะครับก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของคนที่บ้านที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆแต่เอาละนะครับถ้าพูดถึงทุกสถานภพไม่ว่าจะเป็นอริมรณะหรือวินาศดาวเข้าอริเนี่ยเหนื่อยแต่ก็ยังได้อยู่นะไม่เหมือนกับตกมรณะตกวินาศนะถ้าตกมรณะเนี่ยบางทีมันหมดแรงที่จะสู้ นะถ้าเข้าวินาศเนี่ยมันเกิดเรื่องไม่คาดฝันทำให้แบบหมดเนื้อหมดตัวโดยไม่รู้เรื่องนะแต่อริเนี่ยมันเหนื่อยไง สู้ถ้ายังไม่ย่อท้อเดี๋ยวก็สำเร็จนะครับภายภาคหน้านะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วยังพอได้อยู่ นะครับนะแต่ท่านก็จะย้าย นะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะย้ายเข้าไปในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะตั้งแต่วันที่17นะตุลาคม66เวลา 6:22 น.อ่ะอันเนี้ยดีแล้ว นะเพราะว่า1นะครับดาวเจ้าเรือนพันธุปุตตะแปลว่าหลักทรัพย์งอกเงยหลักทรัพย์มีราคา นะครับบ้านรถที่ดินก็สามารถที่จะ หาเพิ่มได้หรือขายออกก็ได้นะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละเขาว่าช่วงนั้นเนี่ยนะครับเป็นทักษะอะไรยังไงให้คุณให้โทษยังไงก็ค่อยว่ากันไปนะครับแต่หลักๆเลยก็คือว่าเอาละดาวพระราหูเนี่ยย้ายมาอยู่ในราศีมีนเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าเราเองยังสามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวและทำให้หลักทรัพย์ลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับงอกเงยได้นะครับก็จะประมาณนี้เอาละก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่ว่ากันน้อยนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับ ก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ 30 วัน ที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบหรือสนใจเกี่ยวรูปภาพมงคลนะครับ ไปเสริมฮวงจุ้ยหรือรูปภาพไปตกแต่งบ้านในลักษณะต่างๆเนาะก็จะมีร้านต้นทองแกลเลอรี่นะครับที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะ ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะ ตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปี แต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะ หน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้ว ด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับ อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควร ทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์ จากคนที่เป็นคนหัวล้าน อยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะ อาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้มา อาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดู ก็ปรากฏว่าได้ผลจริง ผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะ เพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ